องค์กรความมั่นคงทางไซเบอร์อิสระกล่าวว่า ไฟดับในเมืองมุมไบประเทศอินเดียเมื่อปีที่แล้ว อาจเป็นผลมาจากประเทศจีนโจมตีทางไซเบอร์ เอ็น ที ดี ได้พูดคุยเรื่องนี้กับผู้เชี่ยวชาญเรื่องประเทศจีน เมื่อเดือนตุลาคม เกิดเหตุไฟฟ้าดับในเมืองมุมไบ หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์รายงานว่า เมืองที่มีประชากร ยี่สิบ ล้านคนเกิดไฟดับในช่วงที่เกิดโรคระบาด และโรงพยาบาลต้องเปลี่ยนไปใช้ไฟฉุกเฉินแทน Recorded Future องค์กรความมั่นคงทางไซเบอร์อิสระกล่าวว่า หลักฐานชี้ให้เห็นว่าจีนเป็นผู้ประสานงานโจมตีระบบโครงข่ายไฟฟ้าของอินเดีย เราได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องประเทศจีนจากอังกฤษ และเขาบอกว่านี่ถือเป็นคำเตือนต่ออังกฤษด้วย
And we can't see a situation like
เรามองไม่เห็นสถานการณ์เช่นเดียวกับที่เราเห็นในอินเดียซึ่งเกิดไฟดับได้ หากตลาดหุ้นได้รับผลกระทบ จะทำให้เกิดการหยุดชะงักครั้งใหญ่
เขากล่าวว่า จีนและรัสเซียจะไม่หยุดจนกว่าจะบรรลุความทะเยอทะยานในการสร้างจักรวรรดิ และบางครั้งประเทศอื่นๆก็ทำให้มันง่ายสำหรับพวกเขา รวมทั้งอังกฤษด้วย
Well, it's amazing how naive we've been with
มันน่าประหลาดมากที่เรามีสถาบันการเงินอันไร้เดียงสา ในอังกฤษสถานที่แรกที่หัวเว่ยสร้างเครือข่าย ห้าจี และใช้งานก็คือในเมืองลอนดอน ซึ่งพวกเขาสามารถตัดไฟสายเคเบิลและอื่นๆได้ ในศูนย์กลางการค้าทางการเงินระดับโลก
เขากล่าวว่าคุณต้องมีเครือข่ายที่ปลอดภัย เนื่องจากจุดอ่อนเพียงจุดเดียวในเครือข่ายก็ทำให้ทุกอย่างพังทลายได้
If you want to um,
ถ้าคุณต้องการให้เครือข่ายของคุณปลอดภัย คุณต้องเอาทุกอย่างที่อาจมีช่องโหว่ออก และเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้น ด้วยเครือข่ายที่ปลอดภัย นั่นเป็นสิ่งที่รัฐบาลของทรัมป์พยายามทำในปีที่แล้ว ด้วยการผลักดันเครือข่ายที่ปลอดภัย มันมีความรอบคอบอยู่ในนั้น และมีเหตุผลทุกประการที่จะคิดว่าประเทศอื่นๆต้องการทำตามตัวอย่างนั้น
เขากล่าวว่า ถ้าจีนรังแกอินเดีย เพื่อนบ้านที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งมีประชากร หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนได้ มันก็น่ากังวลว่าจีนก็ทำแบบนี้กับประเทศเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆได้ เช่นเนปาล ปากีสถาน ลาว กัมพูชา และไทย